ครับผม อาการเสียงคลัตช์ก้อนดังก๊อกก๊อกนะครับ เนี่ยฮะ ลูกยาง บี้หมดแล้วนะครับ แล้วก็ อีกอาการหนึ่งนะครับก็คือ คลัตช์ลื่นนะครับ เวลาเราบิดคันเร่งแล้ว เครื่องมันจะกระตุกนะครับ อาการก็คือนี่ครับ ร่องคลัตช์สึกนะครับ แล้วก็ คลัตช์ก้อนหมดนะครับ มันก็เลยทำให้เวลาเข้าเกียร์ออกตัวนะครับ จะมีจังหวะที่มันลื่นแล้วมันเกาะนะครับ สาเหตุมันก็เกิดจากตัวนี้นะครับ ลูกยางเอคลัตช์ก้อนหมดนะครับ ผ้า ผ้าคลัตช์ก้อนหมดนะครับ และเสียงที่ดังก๊อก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 นะครับ เวลาเราผ่อนคันเร่งก็จะเป็นที่ ตัวนี้เลยนะครับ ลูกยางรองคลัตช์ก้อนนะครับ ข้อสันนิษฐานง่ายๆนะครับ สำหรับรถที่ ไม่เคยแกะนะครับ ใช้งาน ไปหลายปีนะครับ แล้วรถมีอาการเสียงดังก๊อกก๊อกเวลาเราบิดคันเร่งแล้วก็ผ่อนนะครับ ก็จะเป็นที่ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ รถมีอาการกระตุกนะครับ ก็จะเป็นที่คลัตช์ก้อนเลยนะครับ จังหวะที่มันมันจับกับมันไม่จับนะครับ จังหวะที่มันจับกับ ชามคลัตช์ก้อนนะครับ มันก็จะวิ่งนะครับ พอบางจังหวะมันลื่นนะครับ มันก็จะ <coughs> จะเหมือนรถกระตุกนะครับ ถ้าปล่อยไว้นานๆก็อาจจะฟรีเลยนะครับ บิดไม่ไปนะครับ อาการหลักๆเลยนะครับ สำหรับรถที่ยังไม่เคยแกะนะครับ ครับผม